วรรณกรรมประเภทที่3วรรณกรรมแนวจรรโลงใจนะครับ อ่ะประเภทต่อมาคือวรรณกรรมแนวจรรโลงใจนะครับพวกนี้ก็เป็นพวกนิทานร้อยกรองนะเน้นความสนุกสนานนะเพลิดเพลินนะแต่ในขณะเดียวกันพวกนี้เนี่ยก็จะมีคติสอนใจด้วยนะครับเช่นฤทธิ์พระลอเสือโคคำฉันกับพระชัยสุริยาขุนช้างขุนแผนพระอภัยมณีนะครับ ถามว่าพระลอเนี่ยนอกจากความสนุกสนานแล้วนะครับได้รู้ว่าโอ้ชีวิตเรื่องราวก็เป็นความรักเนาะระหว่างเจ้าชายหนุ่มกับเจ้าหญิงสาวสองเมือง เจ้าหญิงสาวอีกเมืองหนึ่งนะครับซึ่งจะต้องแบบว่าอะไรล่ะไปพบรักกันแล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องตายจากกันเพราะว่าศัตรูเป็นเมืองสองเมืองเนี่ยเป็นคู่แข่งเป็นศัตรูกันการให้โรเมโอจูเลียตนะครับเป็นเวอร์ชันของไทยนะครับก็ สอนอะไรบ้างนะสอนหลายเรื่องเลยว่าเนี่ยความรักที่ไม่สมควรใช่ไหมที่แบบว่าไม่ผ่านพ่อแม่คือลักลอบได้กันเนี่ยก็นำมาซึ่งความตายก็ได้นะหรือพระลอเนี่ยเป็นกษัตริย์แต่ทิ้งเมืองตัวเองไปเพื่อไปเสวยสุขกับอีกเมืองนึงเนี่ยบทลงโทษคือเขาต้องตายอะไรเงี้ยนะก็สอนคนได้เสือคมฉันเนี่ยก็สอนเรื่องผู้นำครับผู้นำที่ดีผู้นำที่ไม่ดีเป็นอย่างไรนะสะท้อนผ่านทางท้าวสันนุราชเนี่ยซึ่งเป็นกษัตริย์แก่ที่อยากหนุ่มเนาะก็เลยโดนเสือเนี่ย โดนหนวิชัยถีบตกกองเพลิงตายแล้วหนวิชัยก็เลยตั้งให้คาวีเป็นกษัตริย์แทนว่าเนี่ยกษัตริย์เป็นหนุ่มแล้วนะชื่อคาวีแทนคาวีได้ปกครองเมืองเลยอย่างเงี้ยนั้นกษัตริย์ก็อย่าหลงไหลกับพวกเนี่ยรูปรสกลิ่นเสียงมากประมาณนี้นะครับกับพระชัยสุริยาก็สอนเรื่องกษัตริย์ที่ดีว่าถ้าบ้านเมืองวุ่นวายเนี่ยถ้าเหมือนว่ากษัตริย์ไม่อยู่ในทศพิธธรรมเนี่ยบ้านเมืองก็จะวุ่นวายนะครับอย่างเรื่องพระชัยสุริยาเนี่ย พระชัยสุริยาเนี่ยปล่อยให้บ้านเมืองเนี่ยเกิดวิกฤตการณ์นะก็คือแบบขุนนางแตกแยกขุนนางคอร์รัปชันเยอะนะเทวดาก็เลยเสกน้ำท่วมเมืองซะเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็คือสนุกด้วยสอนด้วยอย่างที่อาจารย์เจตก็ว่าแหละว่าพวกนี้มันก็เป็นแบบเป็นหนึ่งในพวกนิยายที่จริงๆแล้วก็ให้คติสอนใจไปด้วยคุณเจ้าคุณแผนนี้ชัดเจนเลยนะ
อืม ครับ
ต่อให้รวยแค่ไหน <laughs> นะแต่คุณมาที่หลังเขาก็ไม่ได้ใช่ไหมขุนช้างเนี่ย คือไงล่ะเงี้ยเป็นตัวละครปรปักษ์นั่นนะแม้จะรักไงก็ตามแต่เขาแต่งงานแล้วอ่ะตัวเองก็ได้แต่ก็หวังใช่ไหมแม้ว่าวันหนึ่งจะได้วันทองมาคู่ครองก็เถอะแต่เขาก็ยังรักแฟนเก่าเขามากกว่าอะไรเงี้ยก็เป็นสอนใจได้นะหลายๆเรื่องนะครับ
อืม
บทละครนะครับเดี๋ยว รายการบทที่10นะอาจารย์เจษฎาคงจะบรรยายให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเกี่ยวกับเรื่องการใช้วรรณคดีบทละครเนี่ยในการไปประกอบการแสดงนะครับแต่วรรณคดีบทละครเนี่ยจริงๆอ่านเอาเรื่องก็ได้ไม่ต้องไปดูการแสดงอย่างเดียวหรอกนะครับอย่างเช่นรามเกียรติ์อีเหนาอุณรุตดาหลังพวกนี้นะก็คือ ถ้าไม่สะดวกไปดูเป็นละครเนี่ยอ่านเอาก็ได้นะรามเกียรติ์นี่สนุกนะก็อ่านแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวละครเยอะดีนะฮะอีเหนานี่ก็ให้พวกความแบบบันเทิงได้แม้เนื้อเรื่องจะไม่ไปไหนฮะพวกนี้แต่ว่าเราก็จะได้รู้สภาพสังคมอะรู้ความคิดความเชื่อต่างๆคนสมัยนั้นได้นะครับบทละครนอกอย่างเช่นไกรทองชัยเชษฐ์สังทองมณีพิชัยคาวีสังสินชัยเงาะป่าเหล่านี้ก็เป็นการดีที่จริงๆใช้ในการแสดงแต่ว่ามาอ่านก็ได้นะครับอ่านตัวบทก็จะได้อีกรสหนึ่งนะครับ วรรณกรรมนิราศนะครับเป็นวรรณกรรมประเภทที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกของผู้ประพันธ์ที่มีต่อนางเป็นที่รักที่พลัดพรากจากไปนะครับในสมัยก่อนเนาะเวลาไปราชการต่างเมืองไม่สะดวกสบายเหมือนปัจจุบันนะครับไปเชียงใหม่สมัยนี้นั่งเครื่องบินไปชั่วโมงเดียวก็ถึงเนาะสมัยก่อนนี่โอ้โหนะกรมดำรง กรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยได้บรรยายว่าสมัยก่อนไปตรวจราชการเชียงใหม่เนี่ยต้องนั่งเรือทวนน้ำไปนครสวรรค์ต้องขี่ช้างจากนครสวรรค์ขึ้นเชียงใหม่เดินทางเดือนหนึ่งถึงจะถึงเงี้ยนะฮะ
อืม
แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยโจรป่าก็เยอะสัตว์ร้ายก็เยอะนะครับกวีเนี่ยก็ไม่แน่ใจหรอกว่าจะได้กลับมาหรือเปล่านะครับก็อาจจะต้องเขียนนิราศเนี่ยแสดงความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโหยหาภรรยาเป็นที่รักเนาะแล้วเผื่อสมมติตัวเองเกิดต้องไปเสียชีวิตไปในต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็อาจจะส่ง นิราศเนี่ยมาให้ภรรยาตัวเองเนี่ยเพื่อเป็นการแสดงว่าจริงคิดถึงอยู่นะอะไรก็ได้นะครับ นิราศเนี่ยก็มีหลายประเภทนะครับนิราศที่มีการเดินทางจริง นะนิราศที่ไม่มีการเดินทางและนิราศสมมุตินะครับนิราศที่มีการเดินทางจริงเช่นโครงกำสวนนะฮะในสมัยอยุธยาตอนต้นโครงกำสวนเนี่ยสมัยก่อนเรียกว่ากำสวนศรีปราดนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยมีนักวิทยาหลายคนเนี่ยบอกแล้วว่าศรีปราดไม่น่าจะเป็นแต่งบทประพันธ์นี้ขึ้นมานะครับพระศรีที่เรียกเนี่ยสีที่เขาเรียกเนี่ยว่าเป็นสีปราดสีปราดที่แล้วสีมันคือตัวนางเรียกนางสีนะครับก็เลยมองว่าเป็นสีจุฬาลักษณ์อะไรก็ว่าไปนะครับก็เลยมองว่าโครงกำสวนเนี่ยไม่ใช่ของศรีปราดแต่งหรอกนะครับ
อืม
ก็มีการวิเคราะห์ว่าโครงกำสวนเนี่ยก็มีผู้แต่งเนี่ยบอกว่ามีผู้วิจัยเนี่ยนักวรรณคดีเนี่ยวิจัยว่าน่าจะแต่งเมื่อตอนที่พระมหากษัตริย์หรือองค์ชายองค์ใดองค์หนึ่งในสมัยอยุธยาเนี่ยนะครับเดินทางไปชุมพรนะครับแล้วก็แต่เรื่องเนี่ยมันจบแค่ว่า เดินเรือจากอยุธยาไปถึงแถวๆชลบุรีในปัจจุบันนะครับแล้วก็มีลมพัด ลมทะเลเนี่ยพัดไปแล้วก็จบแค่นั้นนะครับก็เลยมองว่าก็น่าจะอาศัยลมทะเลที่เป็นลมหนาวเนี่ยไปพัดไปทางฝั่งภาคใต้แล้วไปจับช้างกันประมาณนี้นะครับ เรื่องสุนทรภู่ครับทุกเรื่องสุนทรภู่ก็จะระบุ จุดหมายปลายทางไว้ในนิราศของตัวเองนิราศเมืองแกลงนิราศพระบาทนิราศภูเขาทองนิราศพระเจ้าฟ้านะครับนิราศเมืองเพชรนิราศสุพรรณแล้วก็เป็นการเดินทางจริงของสุนทรภู่นะครับ นิราศไม่มีการเดินทางเช่นทวาทศมาสนิราศเดือนนะครับพวกนี้ก็จะใช้เวลานะเคลื่อนที่แทนนะฮะเหมือนกวีนั่งอยู่แล้วก็ย้อนไปว่า1ปีที่ผ่านมานะเราเนี่ยได้อยู่กับแฟนเรา ได้ทำอะไรบ้างได้ทำบุญร่วมกันมาอะไรเงี้ยนะครับ ด้านสมมุติก็จะเป็นนิราศที่กวีเนี่ยสมมุติตัวเองว่าเป็นตัว ตัวละครนั้นๆนะครับทรงพลัดพราก จากคู่รักเหมือนกันที่นิราศสีดาเนี่ยคือเป็นการที่พระรามเนี่ยนิราศจากสีดาคือกลับมาแล้วอ้าวโดนทศกัณฐ์ลักไปแล้วเนี่ยทำไงดีก็โศกเศร้าเสียใจนะครับ และอีเหนาก็เหมือนกันเนี่ยอีเหนาก็เป็นการบรรยายความรู้สึกของอีเหนาที่ตื่นมาพบว่าบุษบาถูกลมหอบไปแล้ว ตื่นมาแล้วอ้าวเมื่อคืนนี้นอนด้วยกันอยู่เลยหายไปไหนแล้วเนี่ยก็บรรยายความเศร้าตัวเองออกมานะในเชิงของโหยหานะครับนางเป็นที่รัก นี่ได้มีพัฒนาการครับจากอารมณ์ความรู้สึกอย่างเดียวไปสู่การแสดงทัศนะของกวีเช่นสุนทรภู่เนี่ยชัดเจนมากนะฮะมาผ่านบางพูดนะมาผ่านเนี่ยแถวมสธ.
อืม
เนี่ยนะก็ถึงบางพูดพูดดีเป็นสีศักดิ์มีคนรักถ้อยอร่อยจิตอย่างเงี้ยนะครับแม้ผู้ชั่วตัวใจทำลายมิตรจะชอบผิดในมนุษย์ที่พูดจานะก็เป็นการสมัยก่อนจะบอกว่าถึงบางพูดอะไรล่ะ ต้นพุทธก็สวยจังอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ละสมัยนี้สุนทรภู่กำลังอินสมัยนั้นเพิ่งลาออกจากราชการมายังอินอยู่ว่าถึงบางพูดพูดดีเป็นสีศักดิ์นะเนี่ยถ้าตัวเองเนี่ยพูดไม่ค่อยดีนะตัวเองก็เลยเป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยนะครับไปถึงบางธรณีแถวเมืองนนท์เนี่ยก็บอกอุ้ยบางธรณียิ่งทวีโศกเลยเนี่ย อะไรล่ะพระสุธาหนาแน่นเป็นแผ่นพื้นเนี่ยแต่ตัวเองไม่มีที่อยู่อะไรเงี้ยเชื่อมโยงกับตัวเองตลอดอย่างเงี้ยนะครับสุนทรภู่แต่หลังไปเนี่ยสุนทรภู่ก็จะ ไงล่ะ นิราศภูเขาทองของท่านเนี่ยเป็นอะไรที่เข้มข้นทางอารมณ์สุดละเนี่ยสมัยหลังๆมันทำใจได้ก็จะไม่ค่อยโหยหาเท่าไหร่นะครับ หรือพบบันทึกสิ่งที่พบเห็นระหว่างทางเช่นลอนดอนเนี่ยนะครับตัวกวีขม่อมราโชไทยเนี่ยไปที่ลอนดอน นะฮะสมัยกันที่4ก็เลยบันทึกสิ่งที่เห็นในลอนดอนมาเขียนมาให้รัชกาลที่4ทรงอ่านนะฮะก็จะเห็นว่ามีรถไฟซึ่งสมัยไม่เรียกรถไฟก็มันมีรถที่วิ่งด้วยแบบว่าอะไรวะเป็นแบบรถที่วิ่งเร็วมากเลยไม่ต้องเทียมม้าเทียมช้างนะกับเร็วมากเลยนะซึ่งสมัยหลังๆเรียกว่ารถไฟเงี้ยนะครับ
แต่อันนี้เขียนเป็นร้อยแก้วเนอะใช่ไหมท่าน
แล้วลอนดอนเป็นร้อยกรองก็มีครับแล้วก็มีเป็นร้อยแก้วร้อยแก้วเป็นจดหมายเหตุราชทูตไทยไปลอนดอนคือเขียน2เวอร์ชันมานะครับคือหม่อมราชวงศ์ว่างจัดเนาะแต่ก่อนเป็นอังกฤษคงใช้เวลาหลายเดือนเป็นปีอะไรเงี้ยนะก็เลยเขียนมา2เวอร์ชันเลยนะครับ
อืม อืม
การศึกษานิราศก็มีประโยชน์นะครับทั้งวรรณศิลป์ศึกษาโลกทัศน์ศึกษาสังคมไทยในอดีต